สวนสัตว์เชียง
ไม่ได้อ้วนแค่บวมจากความสุขไชโยแสนดาว
มา
สวนสัตว์เชียงใหม่
เรื่องการตา
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย กินเก่งมากกบ กินอาหารวันละกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมทั้งหญ้าใบไม้เปลือกไม้ ผลไม้ และน้ำมากกว่า หนึ่งร้อย ลิตรต่อวัน
การตา
ช้างเอเชีย
ป่ามากมาย
งวงของช้างเป็นลักษณะร่วมกันของจมูก และริมฝีปากบน ซึ่งยืดยาวออกไปและเกิดจากวิวัฒนาการเพื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่างงวงเป็นระยางที่สำคัญและมี
โนโดม
ประโยชน์ที่สุดของช้าง งวงช้างมีความละเอียดพอที่จะหยิบหญ้าขึ้นมาเพียงยอดเดนิยอวแต่ก็แข็งแรงพอที่จะหักกิ่งไม้จากต้นได้และสามารถยกของได้หนักถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว
สวนสัตว์
พบช้างไชโยแสนดาวได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ทุกวัน
เมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สิงโตเสือช้าง แก้งกวางลิงชะนี นกยูงอินทรีหัวควานอยู่ในโพรง